ตามการจัดกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะค่ะที่เทศบาลตำบลหางดง ได้จัดกิจกรรมฝึกอาชีพผู้สูงอายุเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต พัฒนาศักยภาพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่เทศบาลตำบลหางดง นายจันฉายใบงิ้ว รองนายกเทศมนตรีตำบลหางดง พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ โดยร่วมกับชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นกิจกรรมฝึกอาชีพการพิมพ์ใบไม้ลงบนผ้าด้วยเทคนิคต่างๆ เช่น เทคนิคดั้งเดิม เทคนิคคลาสสิก และเทคนิคห่มสีเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเอง ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาในด้านคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สำหรับกิจกรรมค่ะก็ประกอบด้วยการบรรยายความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหลักสูตรการพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้ Eco Printing พร้อมการปฏิบัติการพิมพ์ใบไม้ลงบนผ้า โดยมีวิทยากรคุณวาสนาเดชพงศ์วรานนท์ค่ะ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลสันผักหวาน ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำผลิตภัณฑ์ผ้าแบบ Eco Print เป็นวิทยากรให้ความรู้ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวค่ะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ